เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมก็ได้ CPU AMD Ryzen 7 Pro 4750G มาลองเล่นให้ดูกันนะครับกระแสตอบรับของ CPU ตัวนั้นก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ CPU ทีเดียว เพราะว่ามันเป็น APU นะครับภายในมันมี CPU ด้วยมีชิปกราฟิกด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับมันเลยก็คืออย่างแรกมันสามารถเล่นเกมได้โดยที่ไม่ง้อการ์ดจอ และก็ประสิทธิภาพเนี่ยมันเทียบเท่าตัว 3700X ธรรมดาได้เลยนะครับ อย่างที่2นะฮะก็คือมันเป็น APU ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ใช้ Zen 2 codename เป็น Renoir นะครับ แล้วก็รหัส 4000 Series แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าฝั่ง Desktop เนี่ยเขาเปิดตัวแบบ 7 นาโนเมตรมานานแล้วเพียงแค่ APU ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ 7 นาโนเมตร และตัวล่าสุดที่เอามารีวิวเนี่ยมันเป็น 7 นาโนเมตรแล้วนั่นเองนะครับทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนั้นบางคนอาจจะมองว่างบประมาณมันสูงไปหน่อยนะครับ จะซื้อ APU ทั้งทีเราจะซื้อตัวแพงทำไม เพราะฉะนั้นเราเลยมาดูตัว Ryzen 5 Pro 4650G ในวันนี้จะดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอตัว APU Ryzen Pro เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ทั้ง Ryzen 7 แล้วก็ Ryzen 5 Pro มันก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะครับ อย่างแรกเลยคำว่า Pro ก็คือเขาออกแบบมาใช้งานกับกลุ่ม Professional กับกลุ่มองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีเทคโนโลยีทั้งเรื่องความปลอดภัยหรือ AMD Pro อะไรต่างๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้กันนะครับสำหรับคนกลุ่มเกมเมอร์นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวก RAM ECC ตัวนี้มันก็ support ด้วยแต่เราก็ไม่ได้ใช้งานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วไอ้คำว่า Pro เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสนใจมันนะครับเพราะว่าเราใช้กันแค่ AMD Ryzen ธรรมดานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับ กลุ่มตลาดที่เขาตั้งใจจะขายเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะใส่กล่องขายเหมือนในพวก AMD Ryzen ปกตินะครับ แต่ว่าคุณจะต้องไปซื้อกับพวกคอมแบรนด์หรือว่าอะไรต่างๆ นานาที่ประกอบเสร็จมาจากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันเป็นแค่สิ่งที่ AMD ต้องการจะให้เป็นนะครับ เพราะว่าในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ย CPU มันมาเป็นถาดนะครับและไอ้ถาดทั้งหลายเนี่ยร้านคอมร้าน IT ชั้นนำเขาเอามาขายแยกมากันลืมเลยนะครับ หรือว่าจะประกอบคอมของเขาเองขายก็มีนะครับ คุณอยากได้คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ แค่search เข้าไปใน Google ชื่อรุ่นพิมพ์เข้าไปแล้วก็ต่อด้วยคำว่าขายนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตาม คุณลองกดเข้าไป แล้วก็ติดต่อหลังไมค์สามารถหาซื้อได้ทั่วไปอย่างแน่นอน โอเค กลับมาที่เรื่องประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ ตัวก่อนหน้าที่ผม test ไปเนี่ย 750G ตัวนั้นนะครับ ก็แน่นอนว่ามันออกมาชนกับ 3700X ในเรื่องของประสิทธิภาพตัว CPU นะครับ แต่ว่านี้ก็มีการ์ดจอเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอย่างที่รู้กัน ส่วนตัวที่ผมเอามาทดสอบในวันนี้ก็จะเป็น Ryzen 5 Pro 4650G นะครับ ซึ่งผมมองว่าความแรงตัวนี้มันสูสีและชนกับ Ryzen 5 3600X นั่นเอง รายละเอียดของตัว CPU เองนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดประมาณ 4.2 GHz นะครับ ก็แปรผันตามการใช้งานนะครับ ตัวคูณวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างที่เห็นนี้นะฮะ แล้วก็จำนวน core เนี่ย 6 core แล้วก็ thread 12 thread ยังน้อยกว่าตัว Ryzen 7 อยู่ก็ตามงบประมาณนะครับ คนที่ต้องการเล่นเกมเอาจริง 6 core 12 thread ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ส่วนกราฟิกการ์ดเนี่ยก็เป็น AMD Radeon แบบ 7 แกนนะครับ ซึ่ง RAM ก็แน่นอนนะครับ ความเร็วเท่าไหร่มันก็วิ่งตาม RAM ของระบบแล้วนั่นแหละ มาว่าเรื่องสเปคที่ผมใช้ทดสอบบ้างนะครับ อย่างแรกเมนบอร์ดที่ใช้เนี่ยเป็น ASUS TUF Gaming B550M Plus Wi-Fi โอ้ชื่อยาวจริงๆนะครับ แต่ก็ตั้งแต่ที่ B550 เปิดตัวเนี่ยผมยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยไปสนใจพวก X570 แล้วนะ เพราะว่าอย่างแรก X570 มันแพงนะครับ แล้วก็ B50 ฟีเจอร์ที่เขาให้มามันก็เพียงพอสำหรับที่ผมต้องการใช้งานแล้วนะครับ ต่อมาในส่วน Memory นะครับ ผมใช้ G-Skill Trident Z Royal นะครับ ตัวนี้ bus อยู่ที่ 4,000 CL17 แล้วก็ 16 GB นะครับ หรือว่า8 GB 2 แถวนั่นเองนะครับ โดยที่ไอตัว Renua เนี่ย ตัวนี้ผมยอมรับว่ามันลาก bus แรมได้ดีกว่าตัว Ryzen 3000 ของฝั่งเดสก์ท็อปปกติอยู่ พอสมควรนะครับ ตัวนี้ bus ผม 4,000 เนี่ยยังถือว่าชิวๆนะ เพราะว่าจากคนที่ออฟฟิศเนี่ยพี่ต่อเขาทดสอบมานะเขาบอกว่าเขาสามารถใช้แรม bus 5,000 ได้ด้วยนะครับสำหรับ CPU ตัวนี้นะ ถ้ากรณีที่แรมมันชิปดีๆนะ แถมวิ่งแบบ 1 ต่อ 1 4,400 4,600 เมกะเฮิรตซ์ก็ยังถือว่าไหวนะครับ ใครชอบลากแรมน่าจะชอบ APU ตัวนี้มากกว่า CPU Ryzen 3000 อยู่พอสมควรนะครับ ต่อมา cooler ก็เป็น Wrath Prism ธรรมดานะครับ หรือว่า sink แถมที่เขาแถมมากับพวก AMD CPU ตัวใหญ่ๆ เริ่มการทดสอบด้วยโปรแกรม 3D Mark ก่อนนะครับ แต่ว่าการทดสอบนี้จะเน้น CPU เป็นหลักก่อนจะเน้นตัว APU นะครับ อันแรกเลย Fire Strike Physics Score นะครับ 19,939 และก็ Time Spy CPU Score ที่ 7,462 ยังตามหลังตัว Ryzen 7 อยู่พอสมควร นั่นก็เป็นเพราะว่าจำนวน core และ thread ที่หายไปนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น PC Mark 10 นะครับ Essential 9,873 Productivity 6,490 แล้วก็ Digital Content Creation ที่ 8,000 กับอีก 26 นะครับ คะแนนตรงนี้ก็เน้นเรื่องการทำงานอะไรต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้ยังถือว่าทำได้ไหวอยู่นะครับ เพราะว่าคะแนนตัว productivity ที่เกิน 6,000 ขึ้นมาก็ใช้งานอย่างไม่มีปัญหาละนะครับ ต่อมาเป็น Cinebench บ้างนะครับ อันนี้เป็นการ render ของตัว Cinema 4D นะครับ มี R15 แล้วก็ R20 นะครับ ตัวเลขก็ขึ้นอยู่ความใหม่เก่าแล้วกันนะฮะ ตัว R15 นะครับ Multi Core ทำไว้ที่ 1,549 แล้วก็ Single Core ที่ 192 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ตัว Single Core เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกับตัว Ryzen 7 Pro ที่ผม test ไปที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัว Multi Core ก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า Core และ Thread หายไปก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ส่วน R20 นะครับ Multi Core ที่ 3,621 และ Single ที่ 487 นะครับ อย่างที่เห็นว่า Single ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเช่นเดียวกัน แต่ว่า Multi เนี่ยแตกต่างกันพอสมควร CPU Z Benchmark นะครับ อันนี้ก็เป็น Benchmark ที่อยู่กับโปรแกรมตัว CPU Z เองเลยนะครับ คุณเลื่อนไปที่หน้า Bench แล้วก็กด Start นะครับ เขาจะให้คะแนนมาแบบ Single Thread และก็ Multi Thread นะครับสำหรับ Single Thread ทำได้ที่ 525.3 และ Multi Thread 4,293.7 นะครับ โดยที่อย่างที่เห็นว่า Single Thread เนี่ยมันก็แรงกว่านิดหนึ่งหรือว่าเทียบเท่ากับตัว Ryzen 7 Pro นะครับ แต่ว่า Multi Thread ก็แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมาเป็น Geekbench 5 นะครับ Geekbench อันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามันเป็น benchmark แบบ cross platform เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะมี CPU มี APU เป็น x86 x64 ARM หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาทดสอบได้หมดและออกมาเป็นคะแนนให้คุณเห็นนะครับสำหรับ Single Core ตัวนี้ทำให้ที่ 1,221 แล้วก็ Multi Core ที่ 6,898 ครับ Hardware Bot X265 Benchmark กันบ้างนะครับ เป็นการทดสอบ Decode และก็ Encode ไฟล์ประเภท X265 นะครับสำหรับ Full HD เนี่ยทำได้ที่ 47.9 เฟรมนะครับ ถือว่าลื่นนะ ส่วน 4K ที่ประมาณ 11.3 เฟรมนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะยังคงไม่น่าประทับใจนะครับ ตัว Ryzen 7 ทำได้ประมาณ 14 ตัวนั้นอาจจะยังพอใช้งานได้บ้างนะครับ แต่ตัวนี้ 11 นี่ก็ถือว่าหนักข้อพอสมควรนะครับ ไม่น่าจะไปใช้ที่ 4K สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเป็นการทดสอบที่ WinIR Benchmark นะครับ Single Thread ทำได้ที่ 1,416 นะครับ แล้วก็ Multi Thread ทำได้ที่ 11,175 กิโลไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถ้าสังเกตในเรื่องของสเปคเนี่ยจะรู้สึกว่าไอตัว Renoir หรือว่า APU เนี่ยมันจะมีค่า L3 Cache ที่น้อยกว่าตัว CPU Ryzen 3000 Series ของฝั่ง Desktop อยู่พอสมควรนะครับ และเรื่องค่า cache อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีผลเกี่ยวเนื่องกับพวกการบีบอัดหรือว่าแตกไฟล์ แล้วก็การใช้งานที่เป็นการใช้งานในแบบซับซ้อนด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าการใช้งานที่มันไม่มี cache ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ ทีนี้กลับมาที่เรื่องอุณหภูมินะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นยังไง มีทั้ง CPU และการ์ดจออยู่ภายในตัวเดียวกันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ร้อนนะ มันไม่ได้ร้อนกว่า CPU ตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมปรับอุณหภูมิห้องไว้ประมาณ 28 องศา จริงๆก็ไม่ได้ปรับหรอก ผมเปิดแอร์ไว้ที่ 25 นะครับ แต่ว่ามันได้แค่ 28 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Idle เนี่ยอยู่ประมาณ 29 องศา ถือว่าดีเลยนะ ร้อนอุณหภูมิห้องแค่องศาเดียวนะครับ ส่วน Full Load ขึ้นไปที่ประมาณ 68 องศาเซลเซียส โดยรวมยังเย็นกว่าตัว Ryzen 7 Pro อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นนัยสำคัญอะไรนะครับ การบริโภคพลังงานเนี่ยทั้ง system ของเราเสียบที่ wall plug นะครับ วัดได้ประมาณ 50 วัตต์ในช่วง Idle แล้วก็ Full Load ประมาณ 140 ถึง 143 วัตต์ ก็ประหยัดไฟเช่นเดียวกัน ส่วนการใช้งานเล่นเกมจริงแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ test ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า APU เองมันก็ไปอ้างอิงประสิทธิภาพของ RAM อยู่พอสมควร ถ้า RAM คุณแรงการประมวลผลกราฟิก มันก็แน่นอนนะครับว่าน่าจะดีขึ้นอยู่แล้วนะฮะส่วนจากการที่ผมไปศึกษามาแล้วก็ทดสอบมาเนี่ยการเล่นเกมตัวนี้ไหวสบายๆนะครับอย่างเกม Battlefield 5 เนี่ยถ้าคุณปรับ low ผมย้ำนะว่า low นะครับต่ำสุดหมดทุกอย่างแล้วก็เปิด TAA ไว้ที่ต่ำเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะฮะคุณยังคงสามารถเล่นเกมที่ frame rate ใกล้เคียง 60 เฟรมได้อยู่สำหรับ Battlefield 5 นะครับ แต่ว่าเกมนี้หลายคนน่ารู้นะครับว่ามันกินสเปคพอสมควร ถ้าคุณปรับไปที่ Medium หรือว่า High ก็แน่นอนว่าอาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ โดยเฉพาะไอการปรับสุดเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการเฟรมที่ใกล้ๆ 60 Battlefield 5 ผมแนะนำว่าปรับไว้ที่ Low และคุณจะเล่นได้อย่างไม่มีปัญหา ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับที่ได้ลองนะครับก็คือ Grand Theft Auto 5 หรือว่า GTA 5 นะครับผมลงทุนซื้อแผ่นมาเลยนะ ถึงแม้ว่าที่บ้านมันจะไม่มี Optical Drive ไม่มี CD-ROM เพราะฉะนั้นแล้วซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไปโหลดทาง Steam อยู่ดีนะฮะอันนี้ก็ทำประสิทธิภาพได้ดีนะครับ ใกล้เคียง 60 เฟรมเช่นเดียวกัน 50 60 นะครับ และตัวนี้ไม่ต้องปรับ low ด้วยนะ หลาย ๆ อย่างโอเคเป็น low ยอมรับ แต่ว่ามีบางส่วนปรับไปที่ High ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เล่นได้ลื่น ๆ ไม่มีกระตุกครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มาสรุปกันนิดนึงว่า Ryzen Pro 4650G ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็ดีแค่ไหนนะครับ อย่างแรกด้าน CPU ล้วนๆเนี่ยผมมองว่ามันก็เอาอยู่นะในการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการเล่นเกมและการตัดต่อวิดีโอนะครับ ในที่นี้ถ้าคุณในอนาคตอยากตัดสินใจซื้อการ์ดจอเข้ามาใส่ ผมมองว่ามันก็ยังดันไหวนะครับ ตัวนี้ใช้ได้อีกยาวๆเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อติเล็กน้อยในเรื่องของค่า cache นะครับที่มันน้อยกว่าตัว Ryzen รหัส 3000 ของฝั่งเดสก์ท็อปอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าคุณต้องการทำงานที่เกี่ยว cache โดยตรง ตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ไปเน้นเจาะจงการทำงานประเภทนี้อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มามองในส่วนของ APU หรือว่าฝั่งชิปประมวลผลกราฟิกบ้างนะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันก็ทำได้ดีเลยนะ โดยเฉพาะการเล่นเกมอย่างเกม Battlefield 5 GTA 5 เนี่ยเกมใหม่ๆนะครับ คุณก็สามารถเล่นได้แบบแตะ 60 เฟรมนะครับ ถึงแม้ว่าค่า setting อาจจะ low อะไรก็ตามนะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าภาพมันต้องสวย ต้องการเสพแค่เนื้อเรื่อง หรือเอาไปเล่นเกมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถทำเฟรมได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ยังติดว่าต้องการภาพสวยด้วย และต้องการเฟรมดีด้วย อย่างนั้นไอ้พวกการ์ดจอแยกมันก็คงยังเป็นคำตอบอยู่ดี